โี่หายิดแล้วมาตะปักซ์ไหมมาเห็นข่อยเอ๊บอกเพินให้เอากันกับะป่ว่ะบอกบอกคนละชีซอยมัดมีว่ะเปิดภาพมาพี่น้องไงเนาะแต่เมื่อใดเราอยู่ดีมีเฮกสบายดีนี่เมน มาเห็นแบบไม่รถพี่น้องไยเนาะเอาพี่น้องยทักทายสบายดีพ่อพี่น้องกันตอนคอ่คำลงแรงเนาะมันผมาเจอกับเอ้ยเพนคนขยันคือเก่าเนาะเป็นอยงไรเมื่อวานนี่ขอีีหลาเป็นเจ็บท้องบเมื่งม่เอ่อเนาะเมื่อวานเราเมื่อยคนว่ะอ่าบ่สบายใครในเราบ่มาเนี่ยนเมื่อน้อยนึงอันนี้ทำ่าลุกได้ือแม่นได้พี่น้องง บ่น้ำใต้จากเลยเนาะมาเห็นเพิ <Ừ. S 2> à, à, ่นตอนค่ำๆกคว่าเพิ่นบ่เป็นหยังนี่แม่นเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าทามนฮะมื้อบ่มทานน่ะมันบ่บ่ทันได้เด้มันเปียกแห้งเด้มันเปียกเปียกทันทม่ทนแห้งเนาะน้อยอ่าๆมื้อมื้ออื่นสิทมับนนนี่3วมันก็เแล้ว หนึ่งข้าจกเทื่อมือน่สามเละสามเทื่อแล้อกระยามันต๊กคือว่าเราเป็นเห็ดเวียกเนาะต้องหนึ่งเลืออยู่แล้วอหนึ่งมาอ่าเป็นเห็ดเวี้็งงานสร้างคนต้องคิ้วเข่ากินเข่าลายเนาะ่กินขาเห็ดเองนาโดยเรื่องก็เรื่องกินเป็นเห็ดเองเลยสร้างเตียว่าเป็นนเห็ดนะสร้างได้ไหมมาเด้มาหอนบ่า เล่ล่อล่อจวะบุญจังฮะล่อจบ่อชูฮบุญอะไรอัาสวัสดีทั้งเกยเพ่นเด้อเลยพดพักอยู่พี่น้องเลยเนก่อไฟกับงามเลยนะฮะงามแล้วนะค้นคนไทยนะคือเลยเบาเบาผ้าปลูกมเนบ่บไม้ปลูกงามเนาะ เลยสบายดีน้ได้เีย้เอาชดรถชดรถอ่าบาเห็ดกินเยากเก้าบอาอบุญบุญอึดบอึดพักบันนี่อึดเลยักบัวักเตียมร้แต่ปลาห้ากินอามัทัวร์แล้วก็หน่วยจชงหน่วยใ่ที่อิาพูนพูแทรนั่นลาห้ให้กินให้นมอนทานกมันลายก็ใหญ่แล้วทางลังบ้านมันยังมใหญ่ครับเนาะ ตัวนี้คือโบเป็นใช่ไหมบอกแมมันกินจีนเหยืแล้วจงได้ใสุ่นใหม่ทุนันเป็นธิกเนาะงาาไม่มากม่อยบอเจ้าฮดพรพาก็ตายมาฮดนอะเจ้าเฮ็ดแหงโอบอไ้เสือบอไ้คนีเจ้าเอามาได้ใายตัวนั้นเอาดึงมาดึงนะดึงใายมาอีกอ่าเนาสีด๊ีด๊เนาะ อะดผักคนหย่าตอนแรงอ่าเพราะว่าเมื่อวานนี่ทั้งไอเพี้ยนเพื่อนบอสบายพี่น้องเลยนเนาะเหงาเมื่อือ่นเลยเหงาเมือ <c oughs> ม่อื่นเลยเจ็บหัวบ่หรือว่าแบบไหนเหื่อยได้แบบอ่อนแหละถละแบบแบบเพียบ่ร,ร,ร่างกายอ่อนเพียบอืมดอยยิ้มหน่อยนะเหนื่อยไปเลยด้วเหนื่อยเลยอ่าอ่าได้กินนะบ่กาแฟเมื่อไหร่ หิวโย่อ่ามันกินช้ำมานี่มันกินีงาเมื่อกีินบ่ได้หรอเมื่อมีสิคำแล้วเนอะจ่เราส่อบมือฮ่ยเบเอ็นบอกคำเรากินเราเห็ดมดขึ้นแล้วบอกสวอะสิบโมงกินบาเฉยเพนกินมาแล้วินอกินมอื่นด้เออเมื่อนี้พวเราเียกนักรึล่ได้กิน มืออื่นนี่สิลงมือเผาธารเนาะเอาและบุญเอาหมดใส่กรเลยแล้วอ่าก็เลยสิทากินมืออื่นเรากินเนาะนึงข่าถ่ายตรงไหนเนาะลยยิราปูปลากะหนึ่งข่าหนึ่งน้ำเนออ่าให้สร้างเพื่อนกินเนาะมเปลี่ยนกันซอยกันก็เมเนาะเวลาเวียกเวลางานเด้่นี่ซอยกันเด้่นี่เพราะว่าทางสร้างเพื่อนกระถูกเล่งเห็ดอยู่ผูไวขนาดเนาะ มามนเมื่อนี้ก็เห็นเพิ่นโบกเลยนะพี่น้องเลยเรือไไว่ายดียอดจ้าเนาะเมื่อเกินเดือนนี้แม่ได้ขึ้นอยู่แล้วนี่พอดีแหละตอนทับหน้าฝนขึ้นไปนอนมาขึ้นเก้าอันนี้วะยังมาแล้วเปล่าเคลือนแล้วเลยมาหากินของปลูกกองฟังแล้วะอหากินของปลูกนี่แหละนี่วนพวกัพวกหยาพวกอย่างนี้แหละลายยางอยู่ ยังมันอากาศดีๆก่อนเนาะออกมาเื่อยมันห้อนน้องเนาะหอนน้องวัฒนาอเอหดหน่ำหดในซุ่มเย็นอ่าอย่างนี้เนาะให้ออกแล้วแกงนะแม่ก็บ่มีหดขัะแกงเลย

ก็บเก็บเก็บเออขวดหนึ่งขายได้อยู่แล้วขายได้เขวดขวดขวดในแยกแยกใกระสอบต่างหากเด้อ่ใช่กระสอบต่างหากแล้วก็เอาไปถิ่มนด้อเอยูล่กนมันหกเด้อนี่นนทางใงเยวก็พอเยนี่นี่ขนมจีนนะแบบจุดอเนาะ ฉันเลยกะจูดตปทานมุนี่านดังเด้งเลยนอย์แต่เรียกไจะายซื้อเกิดไปนอกนี้ไเกิมนอกขาดนะบ่เป็นขาดสิอะน้ะมาขาดไปบ่เดี๋ยวิตรานก่นบกเกินะเ่นหน่อนอรเอาเอาไปจะไใช้ป๊มันยังเปียกอยู่แล้วมืออื่นสิทมทานเราพี่น้องเนเะหมากมานนไอเอ้ข้างนอกพี่บ่ ลปซือาคงจัเนาะรด i คน่ในตัวเป็นโอ้บกวาโอคนรวยอะโตะเนาะกินได้บ่นี่มันเชี่ยบบอมฉ่ำชิมอนกันพี่น้องเลยเป็นยังไงเนาะหมากก็เขียวบอกเออเขีว่น้หหวานหืยาวเนานดาคักพี่น้องเนาะ ออกละอละทำยิ้นมาเนาะออกมาเลยนี่อืเจ็บเจบหวานเนาะใบหวานอ่าเอากระพรีมาจุดนี้ก่อนจุดทามันสะอาดเนาะ ทำความสะอาดก่อนชอยๆกันเด้ออ่าหักสาดความสะอาดไว้ได้เลยอยู่น้ำกันทั้งแม่ทั้งลูกเนาะอ่าแม่นี่บ่ยากแล้วแล้วเก็บจุดมือเนาะทานกัอ่ายังบริเฮตมืออื่นเราชิลงมืออ่าวานนี้เราไข่เราเลี้ยบริเฮตทำโบไข่ในจุดได้หรอวะไข่นักเนอะว่า ไข่ไข่แบบเจ็บท้องติเออแบบว่าพอโดนำถ่ายเลยเอ้ยเมียงด้ยกินมักชมบมกินอะไรกินมักโมเ่อมันเคยกินอ้อมอากินเันเปลี่ยนเนาะอากาศมันฮ่อนแล้วนี่เอ้ยอากาศฮ่อนมันชีเป็นแบบนี้ละมันชีอันวาอไรยัง มันห่อนเนาะมันห่อนแมนใครแน่เนาะมัอนี่เนาะลุกไปแล้วบุญใครไหนใครทำลุกได้ไหนแมนแบบนี้เนา่ได้ใช่ลูกเขายังหน่อยอยู่หน่อยเพื่อม่ใช่หนึ่งข่าวได้กับพวกนั้นนี่อยู่แล้วหน่อยจะตื่นแต่จังมึงเหรเดี๋ยวนี้โอ้แห้งลูกก็ได้แล้วหนึ่งมือสรงหัวเด้ตอนเช้าหนักตอนเที่ยงหนึ่งอีกหัวหนึ่งเนาะสามวงเช้าพูก ป็นให้ลูกเช่าแท้ยันยยันบ่ทันกินยันบ่ทันกินอือข้าว่าดยลูกข้าชชมเามันเคยมันเคยมาเนียงเกือเนาะแต่เ่าก็เิ่มทนมาดิบายเกือมันบายเกือมันก็เฮ็ดเวียเนาะเขาลูกเาง่าย้องท้องก่อนนี่ต้องายเกือคนละปั้นคนละปั้นอือแล้วมนลงมือเลยทั้งสร้างเพิ่นนี่เนาะแล้วก เราถ่าทั้งนุ่งห่อมากเลยเมนกินเผากินน้ำพิเศษนึงแก้วจุเขาคือกินไดดีแนนเป็นบริษัทเรื่องการกินบ่เหลือนะถามว่าหิวบ่เมันก็หิวเนาะแต่ว่ากินยังกระเซ็บพอแต่บ่มีอาหารการกินข้าวขึ้นได้ใส่ห่อได้บ้านนี่กิ้วหัวคือเก่าแหละแต่ผักสื่อมืดเงินแล้วนะขี้หมาข้าวขึ้นแล้มื่อั้นมันมันหมาดมันหมาดแดดไอ้มื่อั้นนะบ่เอือยถ้าทิมตัวนั้น ่เคยเคยตากแดดอยู่เคยทามาอยู่เ oh, ป oh, hey. ็น um, ป nice. nice. uh ีเลยไปเปลี่ยนขี้ใหม่บ็ได้นะเนยอิฐอิฐอิฐมูสแต่นั้นซีมาถั่วว่าโอ้ยคือสวยแท้ๆโออมาเบิ่งกับปิงกับงานแน่ในเพนนี่ว่ะเฮ้ยน่ะเฮ้ยคนเล่าเ่ยบอเอฟซีมาอยุใช่น่ะเบาเบาอเต็งทองลรอป้ามาเมื่อไหร่อิฐนีถั่วถานีงานเฮ้ยคือบบเห็นซื้อกระปุกหาตอนนี้ บอกยนะปมาสีแล้วแล้วมาตะปักซมาเห็นข่อยเ้บอกื่อให้เอากันกรบอี่ว่ะบอกมาคนสีซอยมัดมีว่ะเอาเบอรเอามัเอาไ่ได้ลูกงี่เแี้อ่ะมีมีเอมันบอกว่ามา แนะนำให้เพื่อนนี่เอากับบารี่วะเอากับชางลีเนาะบอกที่มาในอื่นกับ่มามาให้เอากับรถละมาให้เอากับชางลีเออจะเละเพื่อนนี่เอารถหนังเลยเออเอาเอาเอาตอบตกลงบอเลยไหนบอเอื่ยนนิ่งโอ้ยคนละวานนี้ตอบเป็นว่าเวลาเอาพัวใดเพื่อนใหม่นันเขาว่าเคี่ยวแล้วอ่ะนะบอเบื่อเวื่อ เออยันยันก็คิดของเอื้อนนี่ยันว่าเอื้อนเล้วอหรเอ่าเอาพัวแะละยันมูคููหรือว่าเอ้าว่าเคี้ยวเอาภาษาบ้านเฮานาอคือมีเอื้อนมีชาเหมือนเอาคัวสิตีอืมเนอทั้งฟอกมเพื่อนอันอย่าไปคิดอนั้นเเมเพ่อนเอันอยไปคิดอันั้นตั่นาอาไดอันสิตี้เยังเา่ไปตกลเนังฟม่นเอนอย่าได้คกราับ

เคยอยู่สบายเลยเนาะเอ้ยพอแล้วแหละเอ้ยสองคนนะจะไปปิดไม่ได้อเมียนไหนมันใหญ่มันใหญ่ชั้นใดควรจะบิ่งอะเนาะบได้ตะบนกาเนี่ยูก็มีบ่อบรายอย่ากินแนวมันเนี่ยแนวโลกอย่าไปกินมันนะเนี่ยตอนมันบุ๋มโนกกระรี่นโลกเลยแต่ว่ามันมันมันใหญ่พร้อมกันนี่มันชิงามเลยล่ะอันนี้มันยังใหญ่พอทันเอาตัวนึ้งทูก็ได้ที่ไหน <No. S 2> เพือ่อน, <ừ m. S 2> เนเพืเ่อนมาลดยังไงรถกระบะไอ้คันสีขาวคือจะเอาอะไรมาจุกสองคนบัวเมีอ่ะเาแล้วสิรีบแล้วอ๋อเบ้ามาก็เดียวอ่ะเออในนั้น,นได้เพนมามาปักซีมาโอ้ยสวยนะนี่เบิง่งในรูปยังสวยว่ะเลยคืองามเด่นนางเพนอ๋อขอดใจเด้อเอะยมาตะเวนพุ่นบ่อกตะบายเนาะเฮาวันทันได้ออกมาพ่อมาเจอแม่เนาะ เจอเพื่อนพี่น้องเลยเว่เขามาหาไอเพี้ยนโดยผู้ผู้เป็นบ่รูปประจันะนี่น้องประจันะชื่รถใหมนี่ประจำชื่ออกงามคือกันกับซีของเจ้าบอบุเอิร์ล่จัมีราวก็จรออ้าของล่อคือกันกับซีดาแลรอเนี่ยย่อย่องเราเริ่มมนอีเด้อย่องเราเด้อ่จัมภีาวดูเนาะ ให้ก็ได้เล้นน้องคือกันเอินเนใช่อหมลูกจานจานคนรอเมนพัวมาเหรอเหตุได้เขาว่ามัเมียกันเนาะอ่าเฮ็ดโบกเมียมาเนาว่าเอาาฉะนั้ก็ดีอยู่แต่ห้องิบกานอะไรล่ะยอกจืดจันเลยก็วอายอกคนแนนจิเป็นยังเฮากับโบเมนว่าเบบนั่นก็รอกี่เนาะว่าคนเฮามโบเมนสิแบบนั่นแบบแน้นเนาะเต้องไม่เกียดเลยเนาะอ่า ก็หยอกหักเนาะชำนองชายเลยชุกเจ้าโอ้กับน้องนะวะเออชำนองชายหลยมันจะน้องไมดได้นี่เหรอยูเคยเห็นกันน่องเมา่อไรหิวมากกับชุกเจ้าว่โอยมาแล้วว่ะเนี่ยว่าไม่ได้จะเอามาโอ้ดีใจว่ะเนาะใครมาจันมาคือจันดีใจแล้วว่ะมดกินได้นอกเมื่อไยหิวบมื่กี้หิวเนาะคนห่าวเนาะอะไรเวลาหิวเนาะเออก็เลี้ยวหาชุกเจ้าแล้วถับงกใสงกขวาวว่ะงกขวาวเฮ้ยโอ้ยมาแล้วโอ้ยกิน้วาะเนาะ แม่คองนะคองน้อแมันจะจาะกมาเอากระบยังไหเอาคองเอาเบาจันทระพุ้วละหมาละมาแค่แล้เพอไดคกินกระพุ้นเลยอืเอาบริสุทธิ์ช้ำได้หมดกระบายนึ่แหละโดยไม่ยิงมาในสารทงแหละอซื้อมาแล้วเออใครอยู่ฉันเนาะที่ได้เบาเฮิมันก็ซื้อยคนงานกินเดอืวันกิสิ่งโลปู่แล้วก็อ๋อแม่แม่ก็พอคนข่ามากชื่นซื้อคนเขามาฝากเลยเขาเขา กะะปุกงานทงสีทงนี่แหละซื้อมาฝากเอ้เนาะกินแดงมาหมดทันเนาะงามเนาะเลยเลยคนงานของตัวอัซิทาอืมคุณหล่อเอาพี่น้องเลยอ่ามีหลายคนนด้แต่เชียร์ให้อันว่าเอากระบอกลีนี่เนาะขาดเลยเนาะเออเชีเอาแล้อเอวยิ่งหมักยิ่งแน่ลูกผู้แค้นคนเออผู้แข้นคนไรมาไหมคนยาวเราเหมือน ลองได้บ่ได้เอาหรีได้เอาลองแล้วมันบ่ได้เด้มันต้องย้อมกันเออตายแล้วเอื้อยเนาะเออตนเฒ่าตนกพุ่นเด้่นโอ้พุ่นน่ะยังบ่ได้ตัดนเอ้ยันอยากเอาเนาะโดยล่ะบ่แม่นว่าตัดว่าเออเป็นหยังเอ้ยคนอื่นแลว่าเออได้เฮือนแล้วบ้านนบ่จะได้ผัวนาได้เฮือนแล้วเพิ่นจะได้ผัวมานอนนําคนเฮาต้องเว้านเนาะพุ่นเด้ออ่า รวยคนพันคนต้องมีความคิดเล่าเนาะแขวะข้าวกระบรรยากาศกันน้องเมนความเล่าเลยพี่น้องเหรอเนาะแบบนี้อ่แป้นั่นเราตัดที่เศษไปเยอาแหยะเลยเนาเขาต้องซ้อนกว่าแม่เมนอ่าอ่ารวยพอพันเมนเนาะความคิดบุคือกันเนาะเอ้ยเนาะขนาดพี่น้องกันยังข่ากันนะน้องเบื่อเชื่อเปล่าวาดนเนาะข้างในเป็นเหี่ยนเนาะบางคนเอาจริงใจกับจริงใจเนาะไอ้สักคนมันจริงใจมันก็ะเบาข้าวเลยนะฮ่างกงผ่านโลกมันเนาะเลย Cục cái bộ con vào là nó đổ Rồi Không, nó, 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 nó. À, à. No. À, đơn thang phải ừ. đi ngân à, Đường đi mà, nó mi đường phải vào nó không, con sạc Nó, sao <laughs> bây subscribe là cà Ghiền Mì หงให้มีงานวัฒนาใหญ่ไโอ้ยพ่นแต่ลายมืดอพ่นแล่สิพาเลมาเล่นน้ำสามปู่ป้าเนี่ยอว้ดีใจเลยเจ้าเ้ยจายใหญ่ไม่ไวอยางง้นามเนางปู่ป้าบเบ้งเรือนยังบื้เรือนไปท่านราชบลูกเย่างไรหาอเออเมียเจ้าเจ้าเด็กปู่ป้าเบ่งแม่นองวัฒนาเดียวว่ะลยขี่ขี่ขี้มูกเปนี่จมูกปู่ป้าเาะปู่ป้าเป่น้อยในกระเพงวกันลูกลูกไอ้บุญให้แม่เพนเนาะเลย เขาแพงนิดหน่อยนะชมพงเน่เนี่ยหัวจับมันใหญ่อันนี้ก็เริ่มบ่หัวจับไรเริ่มห่วงโตละอยากให้คนอื่นอุ้มเลยเดี๋ยวนี่อยากให้เตมีเขาก็ใหญ่เลยเนาะใหญ่เลยอยากให้เตม่อุ้มใหญ่มาเนี่ยคือเอ๋ยมาบุญได้ชื่อแต่แพงอ่ะโดยแบมใบขาดนี่ใหญ่มามันดซมเนาะอ่าไปจะเอ้เขาไปก่อนเด้อโดยสบายดีเด้อเด้อโดยเอาเนาะ มือนี่จังสิลงมือพอทานโ่ไปไปจ้ากินกาแฟเ้มอื่นเ้อเอาเงินหายไปกินกาแฟเ้ออัดสห่อเลยะอัดสองห่อเลยะเออเาป่อนไเอาเบิ่งโ่อแรงป้ป้าสาพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้กะล่ำลาก่อนนะพบเจอกันกินหน้าคือเก่าคือเดิมเ้อพี่น้องเนาะ พอดีสิบปาหาทั้งแม่อ้องดิงก,กันพี่น้องเนะาะสำหรับนี้ลำลากรอบุญขอบคุณไปพี่น้องเอฟซีกับมาติดตามรับชมมไปพี่น้องสบายดีเด้อเนาะไปะ